สวัสดีค่ะพี่น้องพาเราตลาดค่ะ
แจกแจกให้ผู้เดียวนี่ แม่ป้าจ้ายืมมีดแม่จ้า บ่ได้ไปฟันหยังดอกจ้าเอากี่ออกซื่อๆจ้า บ่ฟันต้นไม้บ่ บ่นะ จื้อไว้เด้ออ่ำเด้ออ่ำเด้อเอามานั่งมีด
โอ้ปูไหม แตง ตลาดนะคะเนาะ
เกิดเขามาทวงหนูแต่ว่าเขา น้องคนงามมาจ้อยพี่ซื้อแน่กำละห้าบาท มีแค่ตุ๊ดค่ะ ขายแต่น้ำมัน
ค่ะ เดี๋ยวออกมากันเด้อซื้อซอยอยู่ดอก
จานละสิบค่ะ โอ้ฝากแม่ท้อน่ะ บ่ชมบ่
อุ้ยกินปลาแดกปลาร้าพี่น้องเอ้ยจะมันหอมคักหอมแน่
อะไรคะปลาแดกนี่บ่โลห้าสิบค่ะ
อืม กินไหมตวงคักตวงแน่คือตำบักหุ่งเด้ พริกจักบาทคะ
เก้าบาทจ้า
เอานะจ้าพริกพริกบ้าน นี่เอากองนี่ใกล้ๆเจ้านี่ จ้ะ เลือกเขียวๆนั่นน่ะ ยี่สิบบาท พามาเลาะเนาะค่ะบ่ได้เอ็ดวิดีโอโดนละพี่น้องคิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อค่ะ
ขายหน้าปัง ยังค่ะ ก็น้อยจ้า
พาเลาะตลาดนะคะ เย็นเย็น โอ้ยมีผักหวานนะเด้อ ผักหวานมีเห็ด มีบักกอกอาหารบ้านๆเฮา ผักกับผักบ้านๆ ปาดกระเดาไหม ปลาปลา ปลาย่างปลาบะเขือ สด กระเดาก็มี ปลาติเป็ดไหมตัวใหญ่กระโดกกระเดีย
สาวน้องสาวขายน้ำมาขายน้ำแข็งมาคือกัน เด็ดนะคะเด้อโลละร้อยค่ะ
ปลาจะจานเท่าไหร่คะ
ร้อยนึงค่ะ
อ๋อ
จานละร้อย
บ่
แล้วเรียบร้อย
ตัวน้อยตัวใหญ่บ่ผสมกันบ่
โอนกันจ้ะ
นั่นน่ะแม่
จ้า เอาตัวนี้บ่ค่ะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยบ่ไม่ตัว
จ้าตัวใหญ่ตัวน้อย
ข้างใต้ ฮะอ๋อ
จำจังสี่ล่ะค่ะ มันตัวใหญ่ตัวน้อย
อ๋อจ้าจ้า เอาจานนั่นแหละ
เอาขายหนู
ปลาเป็นตะมันดีเนาะ
มันจ้าปลามันล่ะ
อันอันนี้มันเป็นปลาหยัง ปลาโคลามบ่
อันนี้บ่คะ
อ๋อ ปลาโคลามมันบ่
ปลาขาวอันปลาขาวปลาละกอนี่ล่ะจ้ะปลาสงคราม
อ๋อ อ๋ออ๋อ ปลาสงครามบ่
ปลาข้ามคลองค่ะเนี่ยปลาแซ่บเด้ปลาสงคราม
เนาะเป็นตะมันดี
ข้างแซ่บ
คั่วให้เรียบร้อยเอาแบบนี้ละ ค่อยมักกันคั่วเรียบร้อยอันน่ะ <laughs> เพิ่นจะไปคั่วอีกเป็ดโลเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
เป็ดเอือบค่ะร้อยห้าสิบ
อยากได้นะคะเด้อ แล้วมันเป็นแนวไหนคุณ ไหนวะนั่น
อันนี้ก็เบิ่งปลาบรรยากาศอู้รถผลไม้
มาที่บ้านขายของเด้อ
นะคะ ไอ้จานนี่จ้ะ
แก่อยู่โอ้ยฉันมีลูกสาวลูกสาวงามๆที่เดี๋ยวมาขายน้ำนี่ดอกแกขาย
ปลาเอือบ โอ้กุ้งพี่น้องโอ้กุ้งงามเลย สดๆ
นี่ก็ขายห้าแต่สามสี่ร้อย
โอ้ เราเบิ่งผักกันค่ะ
นี่จะหาบาท
โอ้ยผักขมผักขม
ตัดบ่เป็นมาจากอันจ้า
เป็นผักขมแล้ว กำเท่าไหร่คะ
สิบบาทค่ะ
ขมแบบใดนี่
ฮะ
ขมเอ่อ ขมแซ่บบ่
ค่ะแซ่บแซ่บ
เอาเท่านั้นแหละผักอันนี้กองเท่าไหร่
อ่อนๆ สิบจ้ะ
เอาเอากองหนึ่ง
จ้ะ ใส่กันบ่
ผักขมนี่ไว้จังไดกินคะ
เอาไปลวกแซ่บแท้
แม่นบ่เอาเอาเอาสองอันซัน
จ้ะ จ้ะใส่กันบ่ค่ะ
เอาแยกก็ได้จ้ะแยกแยก
จ้ะ
อันนี้กำเท่าไหร่
ห้าบาท การซอยอันนั้น
เอาไปจังไดกินเนาะเอา
ไปกินกับลาบจ้ะอัน
สามกำสิบได้บ่
มัน
ได้อยู่แม่นบ่
เอาซื้อน้ำลายอยู่ให้ก็ให้
จ้า
ยี่สิบ สามสิบสี่สิบจ้ะ
โอ้ยผักงามงาม
ผมนี่ลวกกินกับป่นปลากับหยังเป็นหนึ่งก็ได้แซ่บ
จ้า
ผักอ่อนๆเนี่ยเออ
ผมน่ะมันแสบแต่ว่าผมน่ะต้มเบิดหากมัน
อ่า
ตบเบิดหักเลยบ่จ้า
เออต้มมันหากเลยลูก
ไม่ได้หักขาวๆอ๋อกินหักอันบ่ค่ะบัดนี้
เออมันจะแสบ เออมันบ่เป็นหยังหากมันถึงเป็นยา
อ๋อหักเป็นยาบ่
อืม
ไม่ ก็ดีแท้
หากมันเป็นยาเด้
สี่สิบจ้ะสี่สิบ
อ่อนหกสิบ
ดอกดอกผักหอมเป
หอมเปย์
เออพาคุณดำมาเลาะเบิ่งตลาด ซื้อแต่ผัก ลดความอ้วนกินแต่ผักนี่แหละ
ยังบ่มีไขมัน
น้องไม่มีไขมัน เนาะกินผักบ่อ้วนนะว่าเขาจะเน้นผักก่อน จ้า
สวยอยู่ไหน
อุ้ยข้าวคั่วซื้อข้าวคั่วก็น่า ที่ข้านคั่ว คั่วใหม่ๆบ่ยาย
จ้าคั่วใหม่
คั่วใหม่ๆโอ้ยซื้อข้าวคั่วกันเด้อพี่น้อง ยี่สิบห้าบาท
ๆห้าบาท
พริกมีอยู่แต่ข้าวคั่วต้องซื้อ
ไปแบ่งเอากินแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ไม่หอม
อ๋อใส่ตู้เย็น
จ้า
อ๋อ
ตู้เย็นไว้จนหอมโดนแบ่งใส่ถุงน้อยๆใส่กระปุกเอาไม่กินเท่าละน้อย
แม่นบ่จ้ะ อ๋อใส่ตู้เย็นบ่เสียติ อ๋อมันจะคำว่าใส่ตู้เย็นจากมีกินเนาะ
เออ
อ๋อเคล็ดลับจ้าจ้าจ้า
ถ้าใส่ตู้เย็นเขาจะมาเป็นตู้นี้
กุ้งสองร้อย
ไปไปกับบล็อกตาเดี๋ยวไปป้าไปกันได้
กูบอกแค่มั้ง คนที่มาน้ำข่อยจักเขาเจ้าเงียบไปใส่เบิดละ ซื้อปลา บ่มีแนวกินให้ลูกชายกินเลยนะ ซื้อตะไคร้ก่อน ตะไคร้มัดเท่าไหร่คะ เอาตะไคร้ก็มัดก่อน ตะไคร้ก็ได้ซื้อได้พี่น้องเลย ซื้อบ่ได้เลยเพราะว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเลือกกันเด้อ เอาหัวพอดี จ้ะ เอาละสิบบาทเท่านั้น มึงดูผักกระเดาไหม มันเป็นบักถั่วงามงามค่ะ
ผักอันนี้ก็มีเด้ออันละสิบบาท
อืมผักกวางตุ้งไต้หวัน มึงดูบักกอกไหม บักกอกก็งามเนาะ
เออเอากัน เอาให้เพิ่นอยากไป
คงค่อยได้หลาย คงเต็มมือ ขึ้นช่ายโกยไงเป็นตัดไปปลูกแค่
ปลูกเลยได้ผู้ได้ได้
อืมปลูกได้แล้ว
จ้า
เออในพี่น้องค่าแดงค่ะ ปกติไม่เคยเห็นค่ะกระเทนค่าแดง
สาวบาท
หมูกินหยังไป
เออ
มาซื้อบักพริกย่างนี่เก้าบาท เอายาย บ่มีมือจับ <laughs> จับเอาเอาไปเศร้า
คุณค่า
จ้ะซื้อจะหล่นมือ
เสือหอยให้แน่
นี่คือตลาด
สิบบาท
อัน
หอยเชอรี่
บ่ค่อยกินค่ะ มีสิบห้าล้านบ่ โอ้สิบ่รวยเกินไปบ่สิบเอ้ยเก้าสิบใบฮะแปดใบบ่เก้า
เอาแปดใบจะเป็นจักล้านแล้วข่อยสิแบ่งเอาเครื่องนึงนี่
สี่สิบแปดล้าน
สี่สิบห้าล้าน
สี่สิบแปดล้านก็พอแล้วบ่อยากได้หลายล้านโพด
สี่สิบแปดล้าน
พันสาม
ฮะ
สองพันสาม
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 เอ้าเจ้าคือของอ่าน มาอยู่ลำบอตเตอรี่เสียเงินสั่น พี่น้องค่อยฝันเมื่อคืนนี่ ค่อยฝันว่าเขาคนมาบอกเลขข่อยไหม แปด แปดสองห้าแปดห้าสองนั่นแหละจำไม่ได้ แต่ว่าจำได้แต่ตอนนี้ก่อนก่อนตอนที่แจ้งอะนะ ข่อยก็เลย ซื้อไว้สักสอง ย่างละสองใบ เสี่ยงดวงบนซื้อ โอ้ทั่วปีทั่วปัง ตลาดเขาเจะก็ขายปิ้งไก่ปิ้งหยังพี่น้อง เคยไปได้กดสามสั้นนะพี่น้องเนาะ แต่พี่สั้นแน่โอ้หมักแตงไทยไหม โอ้โหมีหอดฝรั่งหมดเลย ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง ข่อยของไว้รถก่อนข่อยนะ พี่น้องนะน่าอยู่น่ากินของข่อย หมักแตงโมเจ้าข่อยก็ไม่ได้ซื้อดอก เอาสำหรับที่นี่พ่อแค่นี้เนาะค่ะ พี่น้องคิดถึงคือเก่าด้วยค่ะ หมักแตงโมถุงเท่าไหร่คะ
ไอ้ต้นเป็นทงทงหาสิบบาทจ้ะ
อ๋อ แตงโมน้อยๆเนาะ
จ้านั่นนั่นนั่น
น้อยๆน้อยใหญ่
หวาน
แดงดีเด้อเนาะ
หวานหวานซี่มึงเพิ่นปาดให้ซี่มึง
จ้ะ ใส่จะขาดแล้วแต่ คือว่าอะไรบอกโมมันก็น้อยไปเนาะ
ธรรมดาแล้วน่าจะมันเป็นยังไง
อืม เออนั่นล่ะ
เจอน้อยดีน้อยบ่ดี
จ้ะ บรรยากาศยามค่ำๆโอ้อีเกิ่งขึ้นแล้วตัวนี้ เราเห็นอีเกิ่งขึ้นแล้ว อ๋อสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ